สวัสดีครับผมเฉลียวคนบ้านนอก มาตกปลานะครับ หมายเก่าเมื่อวานมาล่อดูได้ไปตัวหนึ่งลูกชายได้นะครับ วันนี้ก็ มา แถวหมายเก่านะครับจะได้ปลาหรือเปล่านะครับวันนี้เดี๋ยว เอฟ ซี รอดูด้วยกันนะครับ ตอนนี้ลูกชายเดินไปละ ไปครับผมไปลุ้นด้วยกัน ผมยังไม่ทันได้ตีเลย ลูกชายเดินไปตีก่อนได้ละ เดี๋ยวรอดูปลาลูกชายก่อนครับผม ต้องขออภัยนะครับคลิปอาจจะถ่ายไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่นะครับเพราะว่าผม เดินค่อนข้างจะลำบากเนาะนะครับ
สองไม้
สองทีเหรอ สองทีโอ้ตัวนี้ไซส์สวยเนี่ย
ตีสองเทื่อ สวบเลย
ไหนมาโชว์ เอฟ ซี หน่อยโอ้โห นี่ เอฟ ซี ไอช่อนใหญ่เรามาแล้ว ไซส์สวย นี่ครับ สวยงามมาก มาแล้วครับ จอดรถปั๊บนะครับ ลูกชายตีสองไม้นะครับสองทีนะครับ ได้ตัวแล้ว โอเคครับเดี๋ยวรอลุ้นต่อไปครับผม ลูกชายได้ไปแต้มผมยังไม่ได้สักตัว เพราะว่ายังไม่ได้ตีนะครับ แล้วลูกชายลูกชายอีกแล้ว สุดยอดเลยลูกชาย ได้ไหมได้ไหม เอาขึ้นมาขึ้นมา โอ้โห <laughs> ตกปลา ผมตกปลานะครับผมตีอยู่ยืนตีอยู่ ตั้งหลายรอบยังไม่ได้ตัวลูกลูกชายได้ละสองตัวที่สองแล้ว โอ้ วันนี้สู้ลูกชายไม่ได้ ตีเกือบสิบรอบ ยังไม่มีปลากัด ลูกชายนะครับ แต้มที่สอง <laughs> หมานอยู่คนเดียว โอ้โห ตัว ครึ่งโลตัวนี้ ดูสิครับเอายกยกดูหน่อยยกดู ให้ เอฟ ซี เอฟ ซี ดูดีๆนี่แต้มที่สอง เอฟ ซี ตัวใหญ่ๆครับผม สุดยอดสุดยอด มาได้ลูกชายคนเดียวนะครับ